รายงานพิเศษครับพาท่านผู้ชมนั้นไปติดตามดูเรื่องของคุณภาพสินค้าจีนท่ามกลางยุคจีนโลกาภิวัตน์ในช่วงเทศกาลตรุษจีนยังคงเป็นคำถามครับว่าที่สุดแล้วคุณภาพของสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าของจีนอยู่ที่ไหนติดตามกันเลยครับ
ถ้าอะไรที่มาจากจีนมันไม่ค่อยจะดีนะ เราก็ไม่อยากพูดว่าจริงไม่จริงแค่ไหน
แต่ถามว่าอยากซื้อของแพงไหมก็อยากซื้อเนาะแต่ว่ามันแพงอะอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างบราวน์มันก็เป็นหมื่นแต่อย่างจีนมันแค่ห้าร้อยแปดร้อยอย่างเงี้ยใช้สักหกเดือนไม่ถึงปีหนึ่งคุ้มก็ก็โอเคอะ
หลากหลายความเห็นของผู้บริโภคที่มีต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าจีน ที่โดยรวมแล้วสะท้อนว่าพวกเขามองคุณภาพสินค้าจีนไม่ดีนัก แต่สิ่งเดียวที่ทำให้สินค้าเหล่านี้ขายได้ คือราคาที่ถูกใจสบายกระเป๋า ปัจจุบันจีนเป็นฐานการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อันดับหนึ่งของโลก หลังเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดัง แห่มาใช้จีนเป็นฐานผลิต เพราะมีเทคโนโลยีสูงและค่าแรงต่ำ ในแต่ละปีประเทศไทยนำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าจากจีนเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปีที่ผ่านมามีการนำเข้ากว่า สองแสนสามหมื่น ล้านบาท มีทั้งเครื่องไฟฟ้าแบรนด์ดังและไม่มีแบรนด์ ผู้ประกอบการจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำของไทยประเมินว่า สัดส่วนตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าจีนคุณภาพต่ำมีอยู่กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมกว่า สองแสน ล้านบาท
ถ้าตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างปีที่แล้วเนี่ยมัน growth ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ พี่ว่าสินค้าจีนเนี่ยถ้าตลาดล่างเนี่ยพี่พี่พี่เป้าของพี่ดูแล้วมันจะน่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าจีนได้พัฒนาคุณภาพการผลิตอย่างต่อเนื่อง ทุกวันนี้จึงไม่ได้มีเฉพาะสินค้าด้อยคุณภาพอีกต่อไป Haier แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าอันดับ สี่ ของโลกที่เข้ามาทำตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าในเมืองไทยเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมา มียอดขายเติบโตเฉลี่ยปีละ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยในปีที่แล้ว Haier ได้ทุ่มเม็ดเงินลงทุนในไทยกว่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และจะขยายการลงทุนเพิ่มขึ้นอีกในปีนี้
และตอนนี้นะคะดิฉันมาอยู่ที่โรงงานผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า Haier นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ของจีนที่มาตั้งโรงงานผลิตกันอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตที่นี่นะคะเป็นการผลิตตู้เย็นค่ะ ซึ่งในปีที่แล้วนะคะสามารถที่จะผลิตตู้เย็นได้ถึงหนึ่งล้านสามแสนเครื่อง มูลค่ากว่า แปดพัน ล้านบาทค่ะ ซึ่งก็สูงกว่าปีก่อนหน้านี้นะคะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตู้เย็นที่ผลิตจากโรงงานนี้ถูกส่งออกไปขายอย่างประเทศญี่ปุ่น ตะวันออกกลาง ยุโรป และอีกหลายประเทศ ยอดขายแต่ละปีเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ซึ่งผู้บริหาร Haier มองว่าไทยเป็นประเทศที่เหมาะสมต่อการลงทุนมากที่สุดในอาเซียน แต่ปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อยอดขายก็คือความเชื่อมั่นของผู้บริโภค
对泰国电的这个市场情况，一个就代表了这个东盟的一个潮流，一个呃市场代表了整个东盟的一个潮流。
ผมคิดว่าเศรษฐกิจไทยเติบโตค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเรากับประเทศไทยก็ทำให้เกิดการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้า
泰国家电的这个市场情况，就代表了整个东盟的一个潮流，一个方向。啊
การลงทุนนะฮะแต่ปัญหาหลักก็คือผู้บริโภคเนี่ยมักจะมองเหมารวมว่าสินค้าจีนไม่มีคุณภาพ
啊呃，去竞争，或者是让消费者满意自己的产品，
ทั้งที่ยังไม่ได้ลองใช้เลย
啊，给消费者提供一些好的方案。
ก็ทำให้ยอดขายเนี่ยในประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ค่อยดีนัก
这关键还得靠企业，大家改变
ผมก็อยากให้เปลี่ยนทัศนคติดูใหม่นะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกเนี่ยเป็นสินค้าจีนมากกว่าครึ่งแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องคุณภาพเลยครับ
这种老的想法的时候了，就是现在是大家应该改变那些老的想法的时候。
พยายามที่จะ ย้ำเตือนกับผู้บริโภคนะฮะว่าในการที่จะเลือกซื้อสินค้าเนี่ยก็คง ไม่ใช่ดูเฉพาะว่ามันราคาถูกอย่างเดียวนะฮะก็คงจะต้องดูในเรื่องคุณภาพเนี่ยประกอบด้วย
อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอีกดัชนีวัดเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนที่มีความเกี่ยวโยงกับกำลังซื้อผู้บริโภคโดยตรง ซึ่งหากเศรษฐกิจขาลงกำลังซื้อจากผู้บริโภคลดต่ำ ยิ่งทำให้การตอบรับสินค้าราคาถูกจากจีนเหล่านี้มีมากขึ้น แต่นอกเหนือจากราคาสินค้าที่ถูกโดนใจแล้ว คุณภาพและมาตรฐานก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะชี้ชัดว่าการใช้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ซื้อสินค้าเหล่านั้นจะคุ้มค่าหรือไม่ ทีมข่าวเศรษฐกิจ รายงาน
Made in China กับคุณภาพต้องจับตากันต่อไปนะครับ